ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อยังคงพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของแนวนโยบายต่างๆรวมไปถึงนะคะแนวทางในการป้องกันแล้วก็แจ้งเตือนปัญหาภัยพิบัติให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้ท่านอธิบดีนะคะก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเครือข่ายทั่วทั้งประเทศดังนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเองอาจจะไม่ต้องรอให้เครือข่ายเนี่ยไปแจ้งเตือนแต่ประชาชนเห็นความผิดปกติก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาแจ้งเตือนยังทางด้านกรมได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สามารถแจ้งทางกรมมาให้ข้อมูลทางกรมมาได้ทันทีแล้วกรมจะได้รวบรวมข้อมูลนั้น
ค่ะ
เพื่อจะแจ้งเตือนภัย
ค่ะ
ให้กับประชาชน ในจุดเสี่ยงภัย
คืออาจจะไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่หรือว่าเครื่องมือของเราไปเตือนถ้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เห็นเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วม
ครับครับ ครับ ครับ
ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะคะอย่างเป็นระบบกับเจ้าหน้าที่
ครับผมครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในส่วนของดินไหลหินถล่มรอยแยกนะคะหรือว่าหลุมยุบอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เห็นบอกว่าที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างตอนนี้กรมทรัพย์ของเรามีแหล่งเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์กับเยาวชนแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ ครับ ใช่ครับแหล่งเรียนรู้สำหรับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนและนักเรียนเนี่ย ทางกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาและธรรมชาติวิทยาเนี่ยอยู่ในทุกภาคของประเทศนะ
ค่ะ
ในภาคเหนือเนี่ย เรามีพิพิธภัณฑ์ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะฮะ
ค่ะ
ที่จังหวัดลำปางนะฮะเป็นเป็นศูนย์ของภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราก็มีพิพิธภัณฑ์ประจำอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยถึงสองจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดขอนแก่นก็คือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่ภูเวียง
ค่ะ
แล้วก็พิพิธภัณฑ์ สิรินธรที่ ภูคุ้มข้าวอำเภอสาสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ
ส่วนในภาคกลางเราเนี่ยก็มี พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติที่คลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
ส่วนในด้านภาคใต้เนี่ยเราก็มีพิพิธภัณฑ์ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะที่อำเภอพุนพินนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตั้งอยู่ริมแม่น้ำตาปีเลย
ค่ะนะคะ
ครับครับกำลังจะดำเนินการก่อสร้างเนี่ยในปีห้าเจ็ดนี้นะครับ
คือ ค่ะในส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างคะถ้าเกิดว่าเด็กๆและเยาวชนหรือว่าประชาชนเนี่ยอยากจะเข้าไปเรียนรู้ค่ะ
ครับ ครับ พิพิธภัณฑ์เนี่ยมีมีมีสิ่งที่ให้ความรู้กับนักเรียนเยาวชนและประชาชนทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
จะมี ในเรื่องของ การกำเนิดของโลกเรา
อ๋อ
นะครับ
ซึ่งน่าสนใจมากค่ะ
ว่าเป็นยังไง มีอายุเป็นยังไงมาความเป็นไปเป็นยังไง
ค่ะ
และในเรื่องของ พิพิธภัณฑ์ในเรื่องของทรัพยากรธรณี
ค่ะ
จะเป็นแร่จะเป็น อัญมณีหินรัตนชาตินะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พิพิธภัณฑ์ในเรื่องของซากดึกดำบรรพ์
ค่ะ
ฟอสซิลฟอสซิลต่างๆนะฮะ
อืม
จะเป็นของไดโนเสาร์จะเป็นของปลาจะเป็นของช้างจะเป็นของ หอยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็น
ค่ะ
สิ่งที่ เยาวชนสามารถจะเรียนรู้ได้
ค่ะ
ส่วนใหญ่เยาวชนนักเรียนเนี่ยก็จะ สนใจในเรื่องของ ในด้านของไดโนเสาร์ซากไดโนเสาร์นะครับ
อืมค่ะ นะหรือว่าฟอสซิลต่างๆนะคะ
ครับผม
ซึ่งถือว่ามีประโยชน์อย่างมากต่อการศึกษาแล้วก็เรียนรู้จริงๆ
ครับ ครับผม
นะคะซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะไปเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ดีๆเหล่านี้ได้นะคะบางคนมองว่าเอ๊ะกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยเป็นกรมที่อาจจะแบบดูแล้วไกลตัวเราเหลือเกินไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่จริงๆถ้ามองย้อนกลับมาเนี่ยมันเป็นเรื่องถึงกับการกำเนิดขึ้นนะคะของโลกใบนี้หรือว่าของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้เหมือนกัน
ครับ ครับผมครับ
นะคะซึ่งก็น่าสนใจไปชมได้ก็เปิดทุกวัน
เปิดเปิดทุกวันฮะ
ค่ะ
หยุดวันจันทร์นะฮะ
ค่ะ
หยุดวันจันทร์หนึ่งวัน
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับเยาวชนแล้วก็ประชาชนจริงๆนะคะทีนี้ค่ะนอกจากว่าเรามีพิพิธภัณฑ์ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็สะสมความรู้ไว้เยอะแยะมากมายละมาพูดถึงการทำงานของทางด้านกรมทรัพยากรธรณีที่จะมีการร่วมมือกับทางด้านของกลุ่มประเทศในอาเซียนด้วยกันหรือว่ากับนานาประเทศในโซนเอเชียหรือว่ายุโรปเองเราได้มีการร่วมมือกันไหมคะ
ครับ ความร่วมมือในเรื่องของการสำรวจแหล่งทรัพยากรธรณี
ค่ะ
แหล่งแร่ต่างๆแล้วก็ในเรื่องของ ความร่วมมือในเรื่องของการป้องกัน ธรณีพิบัติภัย
ค่ะ
หรือพิบัติภัยจากแผ่นดินไหวพิบัติภัยจากสึนามินะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องของแผ่นดินไหวแล้วก็พิบัติภัยในด้านธรณีพิบัติภัยเนี่ย ในในอาเซียนเนี่ยเรามีความร่วมมือกัน สหภาพพม่า สปป.ลาวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางมาเลเซียอันนี้มีมีความร่วมมือ
อ๋อ
ทั้งในด้านการสำรวจแหล่ง ทรัพยากรธรณีแหล่งแร่ต่างๆ
ค่ะ
จะเป็น โดยเฉพาะในเรื่องของ แร่หายากนะฮะ
ค่ะ
เราร่วมมือกับทางสหภาพพม่า
อื
นะ
ม
แล้วก็ทางสสปป.ลาว
ค่ะ
แล้วก็มาเลเซียด้วยครับ
ค่ะ ในการที่จะศึกษาวิจัยทางด้านเรื่องแร่
ครับผม ครับผม
นะและนอกจากนี้ยังมีการศึกษาวิจัยร่วมกันกับประเทศ ที่เขามีความก้าวหน้าทางด้านของเทคโนโลยีอีกไหมคะ
อ่า ครับ ครับก็มีทั้งในเอเชียก็ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
อ๋อญี่ปุ่นค่ะ
ออสเตรเลีย
ค่ะ
ถ้าในยุโรปก็ทาง ทาง ออสเตรียทาง
ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์ทางเยอรมันนี่เราก็มีความร่วมมือในเรื่องของ
อืม ค่ะ
ถ้าในยุโรปนี่จะเป็นเรื่องของในด้านซากดึกดำบรรพ์
อ๋อค่ะ
นะครับ จะเป็นของฝรั่งเศสเป็นของเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
มีการร่วมกันศึกษาวิจัยของนักศึกษาปริญญาเอกด้วยในเรื่องของฟอสซิลของไดโนเสาร์แล้วก็ของ
ค่ะ ค่ะ
ชนิดอื่นๆซึ่งเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ร่วมสมัยนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะอันนี้คือทางฝั่งยุโรปสั้นๆทิ้งท้ายสักนิดนึงเมื่อกี้เห็นท่านอธิบดีเอ่ยถึงประเทศญี่ปุ่นกับออสเตรเลียญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนว่าศึกษาวิจัยเรื่องการเกิดแผ่นดินไหวเพราะประเทศของเขานี่เป็นโอ้โห
ครับ ครับผม อ่า ครับ ครับ
เจ้าพ่อแห่งแผ่นดินไหวจริงๆอะนะคะอ๋อเราก็ไปเรียนรู้ทำงานวิจัยกับเขาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ไปเรียนรู้ทำงานวิจัยร่วมกับเขานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราต้องอาศัย องค์ความรู้ที่เขามีอยู่
ค่ะ
ซึ่ง หลักเท่าที่เท่าที่จับได้คือหลักสำคัญเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีความร่วมมือของประชาชน
อื
ทุกภาคส่วน
ม
ในเรื่องของการป้องกันพิบัติภัยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ในด้านท้องถิ่นเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของการป้องกันภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
อันนี้ ได้ตัวอย่างจากประเทศญี่ปุ่นมา
โอ้โหจริงๆ
ครับ
มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าครั้งหน้าคงจะต้องเรียนเชิญท่านอธิบดีมาร่วมพูดคุยกันอีกนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะคะ ท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีค่ะ คุณปราณีตร้อยบางค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาที่น่าสนใจของรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันจิรภาพร้อมทั้งแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ